สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ป้าแมวนี่ป้าแมวสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะโอ้ยวันนี้มีบอนสีสวยๆของป้าเขียวนะคะขายให้สามกระถางหนึ่งร้อยบาทนะคะ เอฟ ซีแล้วมีเป็นไม้ที่มีชื่อแล้วก็บอนสวยทุกต้นเลยถึงไม่มีชื่อก็สวยค่ะ
อืม
เอฟซีเวลาเขากัด
อืมแต่บางต้นมันยังไม่กัดสีนะป้าแมวขอลูกค้ารับได้นะคะไม้มันจะเป็นฟอร์มแบบเนี้ยค่ะ
อืม อืมฟอร์มน่ารักน่ารักป้าเขียวแต่แข็งแรงนะ
แต่ เออแต่ แต่ต้นเขายังไม่โตเท่าไหร่ยังไม่กัดสีเต็มที่แต่เขาก็ไม้สร้างหัวแล้ว
ใช่ ใช่เป็นเป็นฟอร์มโกเนาะ
อืม
อ่ะนี่ฝากเบอร์ป้าเขียวก่อนจ้า โทร add ไลน์เบอร์นี้นะคะ ป้าเขียวค่าจัดส่งเท่าไหร่เอ่ย
เหมือนเดิมอ่ะห้าสิบเจ็ดสิบปลายทางนะคะเพราะไม้ราคาถูกค่ะ
อ่า ถ้าโอน อืมโอน ห้าสิบบาทเนาะ
อืม
ไปทางเจ็ดสิบบาทนะคะเดี๋ยวป้าแมวพามาดูบอนสีเลยค่ะว่ามีชื่ออะไรบ้างกระถางละสามสิบห้าบาทค่ะสามกระถางหนึ่งร้อยบาทนะคะ
ค่ะ
เอฟ ซี
อืมเอาไป
มาด้านนี้นะคะ เอฟ ซี เป็นอินทรชิตหน้าทองนะคะนี่เป็นฟอร์มกอนะคะไม่ใช่มีต้นเดียวนะเป็นฟอร์มกอ
เออไม้ไม้บางกระถางเป็นฟอร์มกอนะคะ
เป็นไม้ที่เป็นมีหัวแล้วนะคะนี่เนาะอินทรชิตหน้าทองอันนี้เป็นเศรษฐีสุพรรณค่ะเป็นฟอร์มกอนะคะ
อืม ใช่ใช่ยังไม่กัดสีนะคะขอลูกค้ารับได้นะคะ
ค่ะ อืมเวลากัดสีเขาจะสวยมากนะคะอินทรชิตหน้าทองเนาะ
ไม้ราคานี้
เศรษฐีสุพรรณก็กัดสีก็สวยป้าเขียวเวลากัดสีแล้วจะออกชมพู
อืม
ออกแดงนะคะดีไม่ดีเป็นเป็นด่างเป็นด่างมันจะชื่ออีกตัวหนึ่งเศรษฐีสุพรรณเนี่ยแล้วแม่จำไม่ได้
อืมอืมก็เลี้ยงลุ้นเอาค่ะลุ้นกัดสีเอาเนาะ
ค่ะเนาะ อันนี้เหมือนทศกัณฐ์เนาะป้าเขียว
อันนี้ทศกัณฐ์ค่ะ
เนาะนี่นะคะ
อ่าสามอยู่ในสามกระถางร้อยค่ะเอาไปทำฟอร์มได้
ค่ะ สามกระถางหนึ่งร้อยบาท ค่ะต่อมาด้านนี้นะคะเป็นไม้ต้นหนึ่งที่สวยมากนะคะต้นนี้ดาราลายค่ะ
อ่าได้แล้วนะ
ต้นนี้เป็นไม้ที่หายากแล้วป้าเขียวไม่ไม่ค่อยมีจำนวนแล้ว
อืม ไม้ก้านสั้นนะ
อืมแต่เขาสวยนะกัดสีอ่ะอืม
อ่ากัดสีสวยอยู่ค่ะทะเล
ค่ะสามสิบห้าบาทเท่ากันนะคะต่อมาด้านนี้เป็นผีเสื้อสมุทรค่ะ ต้นนี้ชื่ออะไรเอ่ย
อ่าน้ำเมืองนนท์น้ำเมืองนนท์ไม้หัว
นะ น้ำเมืองนนท์นะคะนี่นะคะ เอฟ ซี นี่เป็นฟอร์มแบบนี้เลยนะคะศิลานักปราชญ์เนาะ
อืม
นี่นะคะศิลานักปราชญ์นะคะ
ฟอร์มใหญ่ค่ะไม้เขามีหัวค่ะ
ไม้มันเป็นหัวแล้วนะคะนี่คือไม้ยุบไป
มันยุบไปแล้วมันเกิดใหม่มันก็เลยยังไม่ค่อย
ใช่แตก อืมแต่ไม้แข็งแรงค่ะเลี้ยงนอกตู้ได้แล้วค่ะสามสิบห้าบาทค่ะแล้วต่อมาเป็นไก่ตัวงามนะคะมีอยู่สองกระถางนะคะ เอฟ ซี เป็นฟอร์มกอนะอ้าว เด็ดตะไตเห็ด
เฮ้ย
สามสิบห้าบาทนะคะไก่ตัวงามนะคะ
เฮ้ยอย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่งไอ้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 หมาเขาคันหลังอีกแล้วเฮ้ย ไปไป
มาด้านนี้ค่ะต้นนี้ชื่อว่าอะไรเนาะชื่อมองไม่เห็นเลย พี่เขียวต้นนี้ต้นนี้
ไล่จะรถไหน
สียังไม่มาต้นนี้
ต้นไหน อ๋อนี่ก็ทศกัณฐ์
ใช่ไหม
อืมทศกัณฐ์ลืมไปเออทศกัณฐ์จะแผงหน่อยหน่อย
ทศกัณฐ์นะในชื่อเนาะอ่ะ อืมต้นนี้ค่ะพี่เขียว
อ่าสุดปรารถนา
พี่ สุดปรารถนาสวยมากนะคะอืม
สวยมากสวยสวย
มีอยู่สองกระถางค่ะสุดปรารถนานะคะ
อ่า
ต้นนี้เป็นฟอร์มกอค่ะพี่เขียว
เท้าพันตาค่ะ
ท้าพันตานะคะ
อ่าแต่ต้นเขาจะประมาณนี้นะคะเนี่ยอ่า
อืมอืมแต่เดี๋ยวเขาก็โต
อ่าไปเปลี่ยนกระถางอันนี้ลูกไม้ค่ะลูกไม้ลูกไม้กัดสีสวย
สวยมากนะคะมีสามกระถางนะคะลูกไม้สวยมากแล้วก็ต่อมานางรักตดเทวีค่ะในกระถางนี้มีสองต้นจ้า
มีต้นทั้งสองต้น
และอีกต้นหนึ่งก็มีอยู่สองต้นเท่ากันไหมเนี่ย
อืมสองต้นสองหน่อไม้มีหัว
เป็นไม้สร้างหัวแล้วเนาะนี่นะคะ เอฟ ซี อ้าวเดี๋ยวจะตีไอ้ตัวนี้ก่อนนะมาด้านนี้เป็นหงสุวรรณค่ะ เอฟ ซี มาด้านนี้นะคะ เป็นพริกกับเกลือค่ะ ต้นนี้พี่เขียว
นาคราช
นาคราชนะคะ เป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะ เอฟ ซี ต้นแข็งแรงนะคะป้าแมวรับรองนะคะ ต้นแข็งแรงทุกต้นไม่ใช่ว่าไปถึงแล้วอ่อนปวดเปียกไม่ใช่นะคะ นี่ไม้เลี้ยงนอกตู้หมดค่ะ มาด้านนี้ค่ะพี่เขียว
บันดาลทรัพย์
บันดาลซับเนี่ยเขากัดสีสวยมากบันดาลซับอะโตนะมีสามกระถางนะคะ
อืม
มาต้นนี้จ้ะ
รองเท้านาลี
รองเท้านาลี ใบเขาก็จะคล้ายๆกับ อะไรนะ
อ่าปีกกินนารี
ปีกกินนารีเขาจะใบใหญ่มากนะคะ จะใบใหญ่มากเลยนะคะ
อ่า
มีอยู่สามกระถางเนาะรองเท้านาลีนะคะต้นต้นนี้
สองเพชรเมืองนนท์
เพชรเมืองนนท์นะคะ
อ่า อันนี้ สุนทรภู่
สุนทรภู่มีสองกระถางค่ะสุนทรภู่นะคะ
อ่า หนุมานโอม
หนุมานอมพระพา
อ่าไก่แก้วตาเสือ
อันนี้เป็น อันนี้เป็นไก่นะคะ ไก่แก้วตาเสือนะคะ
อ่า
อ่าต้นนี้อีกไก่หนึ่งพระเขียว
ไก่ฝรั่งใช่ไหม
ไม่ใช่ อ่า ไก่อะไรเนาะตอนนี้ป้าแมวก็ลืมนะคะ ไม่ใช่ไก่ฝรั่งนะตอนนี้นะ
ไก่
ไก่ฮาวาย
เออไก่ฮาวาย
ไก่ฮาวายนะคะ ต้นนี้นางไหมค่ะ
นางไหม ลูกไม้
ลูกไม้ค่ะ เจ้าจักรพรรดินะคะ
เออ
นี่นี่นี่
อันนี้ห้าสิบบาทนะ
อ๋อ อันนี้ห้าสิบบาทเนาะ
อ่า
ห้าสิบบาทนะคะ
อืม
แล้วก็มาด้านนี้ค่ะ เงาะถอดรูปใช่ไหมพี่เขียว
ไม่ใช่เงาะนะเป็นลูกไม้
อะไร อ๋อ
ไม่ลืมชื่ออะแต่เขาก็สวยมากเขาจะแดงแป๊ดเลยห้าสิบบาท
จ้ะ ห้าสิบบาท
เอ่ออินทรชิตนี่กัดสีแล้ว
อันนี้หน้าทอง
ห้าสิบบาทเหมือนกัน
นี่ไม้สร้างหัวห้าสิบบาท อ่ะมาด้านนี้ค่ะ
อืม อยู่ในเชฟสามกระถางร้อย
อันนี้ด้านนี้ถามกระถางร้อย
อืม
เท้าพันตา เนาะ และอันนี้เลย
พันอะไรพันอะไร
อ๋อนี่พันอะไร ดาวเพียงดิน
อ่า
ต้นนี้
ลืมชื่ออีกแล้ว
ดูสิ
อันนี้ลูกไม้ด่างนะคะลูกไม้ด่างต้นนี้ลูกไม้ด่างแคปหน้าจอมาได้
อืมลูกไม้ด่างสวย
อะไรเว้ยลืมชื่อ
นี่ชื่อตัวนี้นี่นี่
พันอะไรปะ
ใช่ใช่ใช่ไหมดูสิ
พันอะไร
พันนารายนะคะ
ไม้
พันนารายเนาะ นี่นะคะ มีหลาย
ดาราลายดาราลาย
ดาราลายมีหลายหลายชื่อมาแล้วก็มีหงดารุณค่ะ แล้วก็มีไก่ ไก่อมรินทร์
ไม่ไก่
ใช่ไหม ไก่
ไก่อะไร
ราชาเหรอ
เออไก่ราชาวดี
อ๋อไก่ราชาวด
อ่าไก่สีแล้ว
ี มีน้ำเมืองนนท์นะคะ แบบนี้เนาะ
อืม ลืมชื่อแล้วไม้กาบ ลืมอืม
นี่ชื่อ
โอเคตามนี้
อันนี้นะคะ
สามกระถางร้อย
ถังถังร้อย
ร้อยเจ็ดสิบบาท
มาด้านนี้นะคะเจ็ดสิบบาทนี่เป็นลูกไม้ฟอร์มกอใหญ่ๆเลยนะคะ เอฟ ซี ในกระถางนี้มีสามต้นนะคะ กัดสีสวยมากนะคะ มาด้านนี้ค่ะ
อันนี้ขอร้อยนึง
หนึ่งร้อยบาทอะไรเอ่ยฟอร์มกอใหญ่เลยกิรินีเทวีใช่ไหมพี่เขียว
เออเออกี่ลิตรนี่
กิรินีเทวีนะคะ
อ่า
ด้านด้านนี้ เหมือนเท้ามหาพลก็เหมือนนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรเอ่ย
อืม อะไรเว้ยลืม
เท้าสัตตลุงนะคะ เป็นฟอร์มกอนะหนึ่งร้อยบาทจ้ะ
อันนี้ก็ร้อยบาท
เดี๋ยวก่อนบอลใบไผ่ก่อนนี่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 สวยสวยมากบอลใบไผ่นะคะเหลือกระถางเดียวนะเจ็ดสิบบาทจ้ะ
เจ็ดสิบบาท เจ็ดสิบบาท
มาด้านนี้ป้าเขียว
ลูกไม้ค่ะลูกไม้ใบด่าง
ลูกไม้ใบด่างนะคะ มันไม่ใช่ลูกไม้หรอกป้าเขียวลูกไม้ใบด่างอะ เท่าไหร่ป้าเขียว
เอาร้อยนึงอ่ะ
หนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งร้อยบาท
อืม อันนี้เจ็ดสิบบาทค่ะ
คุณหญิงคุณหญิงเจ็ดสิบบาทนะคะ คุณหญิงนี่นะคะ ด้านนี้จ้ะป้าเขียว สวยจังเลย
เท้าฮิรัน
เท้าฮิรันพันศูนย์เหรอ
เอาไม้หัวนะ
ไม้มีหัวเนาะเท่าไหร่เอ่ย
เอาแปดสิบบาท
แปดสิบบาทนะคะ เท้าฮิรันพันศูนย์แปดสิบบาท
กอเกนต้นนี้ก็แปดสิบบาทค่ะ
กอเกตแปดสิบบาท
อืม
มาด้านนี้ค่ะ เท้าโคตรตะบองไม่
ค่ะ
เท้าโคตรตะบองนะคะ เจ็ดสิบบาท
อ่า ดอกสดายุเจ็ดสิบบาท
นกสดายุเจ็ดสิบบาท
บวรรัตนโกสินทร์ค่ะเจ็ดสิบบาท
บวรเจ็ดสิบบาท ต้นนี้จ้ะ
ปูทิม
ปู่ทิมค่ะ
เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาท นายทองเหม็น
เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาท
อ่านางเบญจกาย
นางยักษ์เบญจกายค่ะเจ็ดสิบบาท มาด้านนี้นะคะ
อืมลูกไม้ค่ะลูกไม้
เอา ลูกไม้อ่ะเจ็ดสิบบาท
ลูกไม้เม็ดใหญ่อ่า อันนี้ก็ลูกไม้ค่ะลูกไม้เจ็ดสิบบาทเหมือนกัน
ลูกไม้นะคะเจ็ดสิบบาทนี่นะสวยๆเลยต้นนี้ อสงไขยค่ะ
อืม
เจ็ดสิบบาทนะคะมีสองกอนะคะสงไขยเจ็ดสิบบาท
ค่ะ
ต้นนี้เดี๋ยวมาดูก่อนมันถ้ามาถ้ามันเป็นก้านแรงมันจะเป็นพรหมฤาษี
ไม่ใช่ก้านแดงเออ
มัคควานค่ะ
เจ็ดสิบบาทมีสองหน่อนะ
เจ็ดสิบบาทมีสองต้น
อันนี้
หนุมานจองถนน
ห้าสิบบาทอ่ะอันเนี้ย
ห้าสิบบาทค่ะนี่นะคะ
อ่ะเมียโกนิมาป้าแมวนู่นนู่นโกนิมาอยู่นู่น
อโกนิมา ป้าแมวมาเริ่มต้นนี้ก่อนค่ะมหาเศรษฐีนะคะเจ็ดสิบบาทอโกนิมานะคะ
ค่ะ แต่บางกระถางเป็นตุ้มไปนะคะ
ห่อต้มไปเนาะเจ็ดสิบบาทจ้า
อืม สวยค่ะ
เนี่ยพี่เขียว
ห้าสิบบาท
ชื่ออะไรเอ่ย
ทรัพย์มงคล
ทรัพย์มงคลค่ะห้าสิบบาท
รับเงินรับทองห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
อ่า กวักมหามงคลก็ห้าสิบบาทค่ะอัญมณีขาวห้าสิบบาทเพชรน้ำหนึ่งห้าสิบบาท
จ้ะ
วาเลนไทน์ห้าสิบบาท อันนี้ พาล่ำพารวยค่ะห้าสิบบาท
แสงเงินแสงทอง
ห้าสิบบาทออร่าชมพูก็ห้าสิบบาท
ลักกี้
ลักกี้ก็ห้าสิบบาทค่ะ
มาด้านนี้จ้ะ
อันนี้เหลือสีกาญจนาห้าสิบบาท มณีรุ่งเรืองเจ็ดสิบบาทนะคะวาเลนไทน์เจ็ดสิบบาท พิงค์ปานามาเจ็ดสิบบาทค่ะอันนี้
เศรษฐีหลวงข้าว
เศรษฐีรวงข้าวห้าสิบบาท อันนี้ซันดอปนะคะมีสามต้นในกระถางฟอร์มสวยๆเจ็ดสิบบาทค่ะ อันนี้ สิบกะลัดค่ะเจ็ดสิบบาทเหมือนกัน อันนี้เรียกซับค่ะเจ็ดสิบบาทไม้ฟอร์มสองต้นในกระถางนะคะ สีชมพูหวานๆค่ะมีแค่นี้แหละค่ะ
นี่นะคะป้าเขียวก็ฝากอโกนิมาด้วยนะคะชอบบอนสีของป้าเขียวโกนิมาก็ค่าส่งไปด้วยกระบอนสีได้ใช่ไหมป้าเขียวนี่นะคะเอฟซี
อโกนิมา ได้ได้ได้ราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกันค่ะวันนี้ป้าแมวก็สวัสดีไปกระบอนสีสวยๆพร้อมอโกนิมาสวยๆบ้านป้าเขียวนะคะ อย่าลืมโทรหาป้าเขียวนะคะขอบคุณค่ะเออป้าเขียวยังมีใบช้ำฉานะคะโลละยี่สิบบาทจ้ะค่าส่งห้ากิโลก็สามสิบบาทเหมือนเดิมใช่ไหมป้าเขียว
อืม
ค่ะวันนี้ป้าแมวขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีจ้า
ลืมบอกว่าจะถามไม่อยากไลฟ์